ไม่ทราบว่ากล้องแจ่มไหม มือเลอะหมดแล้วครับ มาแล้ว ดูกันชัดๆอีกทีครับ โซนล่างอันนี้โซนล่าง เรียบร้อยแล้วครับเพื่อนๆ จะมาแทงริม แทงท้ายมาแล้ว แล้วก็วิ่งยาวไปหน้านึง ไปจบหน้าแล้วก็ วนกลับมาจะแทง เป็นไง บอ ลงไปฮุบ ครับก่อนอื่นก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับสวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชม เป็นกข107ครับแปลงนี้นาเสียพาย10 ไร่ ข้าวอย่างดีเลย แต่สังเกตเม็ดมันจะร่วงง่ายหน่อยครับ วาย มาโดนครับ ไหลโคตรดีอ่ะ ตอนนี้จะเริ่มบางหน่อยข้างบน ล่างๆอาจจะหนามากๆเลย เกี่ยวแปลงที่2แล้วครับ ของเจ้านี้นี่แหละแปลงนึง แต่ไม่ได้ถ่ายให้ชม ก็ยังว่าแล้วเนาะขับรถเองด้วยก็โฉลหุก ดูกันชัดๆอีกทีครับ โซนล่างอันนี้โซนล่าง ดูไหลดิใช้ได้เลยนะ แต่เม็ดมันหลุดง่ายนะผมว่า เมื่อกี้ไปเกี่ยวข้าวเบอร์มาแทบไม่มีหลุดเลย เกือบเต็มแล้วครับจะเต็มแล้ว ทุลักทุเลหน่อยฮะ <laughs> ก็จะมีหญ้าบ้างครับแต่ก็โดยรวมก็ถือว่า ใช้ได้ผ่าน จะสังเกตดูรีบเยอะเหมือนกันฮะพันนี้ มาดูเม็ดจะจานครับ ประมาณนี้ มันแก่เหมือนมันแก่ไม่ค่อยเสมอ สองเจ้าแล้วที่เกี่ยวมาแล้วรีบเยอะ แต่ก็ ผลผลิตก็ ไม่น่าเกลียดนะครับ ก็ได้ดีอ่ะ แต่รีบนี่มากกว่า อาจจะด้วยเม็ดมันเยอะด้วยหรือเปล่าเราก็ไม่แน่ใจเนาะ น่าจะอารมณ์นั่นแหละดูแล้วอ่ะ เพราะว่า ปกติ ไอ มันไม่รีบเยอะขนาดเนี้ย อันนี้สังเกตดูมาสองเจ้าละ ก็ของเจ้านี้เนี่ยนะเสียบพายนี่เนี่ยก็107เหมือนกัน แต่ว่ามัน แปลงนี้10ไร่แปลงที่แล้ว30ไร่ไม่ได้ถ่าย มัน แปลงนั้นจะรีบเยอะกว่าแปลงนี้หน่อย แต่ก็32หรือ34ไร่ก็ได้31 32เกียนนะ แต่แปลงนั้นรีบกว่าแปลงนี้แปลงนี้เม็ด มองดูเม็ดจะใสกว่า มือขวาครับ ลูกน้องใครดูก็จะรู้ว่าเป็นลูกน้องพ่อผมเด็กรถตั้งแต่สมัยรองกระสอบ อาจารย์เปรียก เรียบร้อยแล้วเพื่อนๆ จะมาแทงริม แทงท้ายมาแล้ว แล้วก็วิ่งยาวไปหน้านึง ไปจบหน้าแล้วก็ วนกลับมาจะแทง หวบเลยอยู่เลย ลองดินแล้วครับไม่ไป มันหนึบ หวานเจี๊ยบเลย เดี๋ยวต้องดึงดีกว่า ลูกพี่ใหญ่เกาหัวเลย เป็นไง บอ ลงไปฮุบ เดี๋ยวรอโซ่แป๊บนึงครับ ดูดิ มาแล้วครับพระเอกของงานเสียโหย อ๋อโทษที ของไหน
ของฝันนั่นแหละ
ฟัน มาแค่
หมาจับ
อ๋อ อาจีว่าไม่มา
ไปทำอะไรไม่รู้ดีบาดป๋องหรอก
อ๋อ ของฟันเลยไง ไม่ทราบว่ากล้องแจ่มไหม มือเลอะหมดแล้วครับ มาแล้ว เดี๋ยว เดี๋ยวก่อนโอ้ ติดฝังครับ บัวเดี๋ยวอยู่เลย